สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเมื่อนี้เบิกทรัพย์หน้าขี้มาหยังพี่น้อง
อา
บ่มาบ่ได้ค่ะ สถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์แห่งแล้วก็ดังแห่งในตอนนี้นะคะ ผู้ใดผู้ใดก็มาเนาะค่ะกะทั้งหลังนี้เป็น
เจดีย์
เพิ่นเอิ้นเจดีย์เนาะเพิ่นบรรจุสารีริกธาตุเนาะค่ะ
ครับ
เบิกทรัพย์เคยมาตั้งแต่สมัยอาจารย์ต้อมเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหยังแต่กี้หมองนี่เป็นเพิงหญ้าพี่น้อง
อืม
อันนี้รู้จักกับอาจารย์ต้อมตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะตั้งแต่บ่ทันได้มีอีหยังสถานที่แห่งนี้ว่างเปล่าไปหมดมีแต่เพิงหญ้ามานั่งกินตำบักหุ่งกันอยู่นี่ซุมื้อซุมื้อบาดนี้เนาะด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นคือปู่ย่าเพิ่นอยู่นี่ปู่ก็หลายองค์อยู่เด้ แล้วก็มีปู่เกศแก้วนะคะ
อืม
เป็นศาลเก่าปู่เกศแก้วพร้อม
อืม
ปรากฏว่าลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ต้อมเพิ่นมา
อา
ปู่ย่าเพิ่นก็เอิ้นเขามาเนาะจากคนบ่รู้จักก็เอิ้นเขามาเว้าแล้วขนคิงลุกพี่น้องยาบยาบเลยตอน้นี้พอเพิ่นเขามาแล้วเกิดหยังขึ้นว่าติเขามาขอโชค
โอ
เป็นหยังจังขอโชคเพราะว่ามันบ่มีเงินมันก็สร้างบ่ได้แหมพี่น้อง เบิกทรัพย์กับโอปอก็นั่งแนมหน้าอาจารย์เจ้าล้อยืนบ่มีเงินมันก็สร้างบ่ได้เนาะอาจารย์ว่าซั่นเพิ่นก็เลยให้ขอโชคขอลาภกันภูมิปู่ย่าอยู่นี่ก็นำไปเข้าฝันผู้ใดมาก็ได้ไปบอกเขาสามโตถูก
อืมครับ ครับ
สองโตถูกถูกผู้ละแสนสองแสนก็มี
อืม
คือตำนานเก่าแก่เนาะบาดนี้เพิ่นก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาเขามาว่าปากต่อปากก็เริ่มดัง คนมาได้โชคกันหลาย บางคนเขาถือเขาบ่ปากพี่น้อง
อืม โอ้ แสดงว่ามาถูกที่นี่บ่อยเหรอครับผม?
แม่นเฮ็ดต้นเงินมาเที่ยละแสนก็มีสองแสนก็มี
อ๋อ
ถือเป็นแสนสองแสนก็มีเขามาตั้งภาวนาไว้
เอา
ผู้บางคนก็มาตั้งจิตให้การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองรวยล้นฟ้าขึ้นมาก็มี
ครับ
เป็นเศรษฐีมาหลายคนล่ะพี่น้อง
เออ ครับ
เบิกทรัพย์ก็เลยกลับมาเบิ่งว่าป๊าดจากกระต๊อบเพิงหญ้าตอนนี้
เออ
เบิ่งแน่พี่น้องได้เทิงองค์ปู่
อืม
ได้เทิงพระมหาจักรพรรดิมีเทิงพระธาตุมีทุกสิ่งทุกอย่างคือแรงศรัทธาจากลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะคะ
ครับ โอ้ ครับผม ครับ
งวดที่แล้วเพิ่นบวงสรวง
เออ
บวงสรวงแอดก็บ่ได้มาเนาะเฮาก็ติดงานทั้งอื่นหลายหม่องหลายบ่อนบ่ได้มาพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าหูยินข่าวว่าน้องเบลปล่อยหกหกถือกันไปแซวซาทูหม่องทูบอนที่ได้มานะคะหกหก
เรียกว่า ลูกศิษย์แถวนครพนมนี่ถูกหลาย
ถูกหลาย ถูกหลายค่ะผู้ละแสนสองแสนว่าซั่น
โอ้
แต่ว่าแอดก็มาจอบซ่อมเบิ่งมื้อนี้ล่ะพี่น้องสิเอาสามตัวฝาก แต่ก็บ่ผิดหวังเนาะแต่ว่าทางอาจารย์เพิ่นบ่ว่างเพิ่นยากเพิ่นเลยบ่ได้มาเว้าเนาะเพิ่นก็อนุญาตให้เบิกทรัพย์เป็นผู้บรรยายมื้อนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆก็ขอบพระคุณสถานที่เนาะค่ะ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถามนะครับเบิกทรัพย์
แต่ว่าเด็ดๆนี่มาแล้วล่ะงวดนี้นะ
ครับ ขออนุญาตถามเบิกทรัพย์เนาะ
จ้ะ
อ่า ขอทราบพิกัดหน่อยครับผมว่าอยู่ที่ไหนครับผม
อืมบ้านนี้อันเพิ่นเอิ้นบ้านสร้างแป้น
ครับ
ตำบลสร้างแป้น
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 เอา
อำเภอเพ็ญ
อำ
อ
อำเภอเพ็ญเอ้ามันสิขึ้นเขตอำเภอเพ็ญเด้เนาะ
อืม
อ่า อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร
เขตนี้เป็นอำเภอเพ็ญแต่ว่าก็ใกล้อุดรน่ะแหมค่ะใกล้สามพร้าว
เรา เราจับ จีพี เอสมาบ้านสร้างแป้นเลยใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
จ้ะเราจะว่าสถาไอ้บ้านสร้างแป้นเนาะ
อา
พุทธสถานลานธรรมเจดีย์ศรีช่างแป้น
โอ้
อืม
พุทธสถานลานธรรมเจดีย์ศรีสร้างแป้นจับ
ถึงเลย
จับพิกัดมาถึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าสายบุญเพิ่นมาบ่ขาดมื้อนี้มาช่วงแลงๆแหน่กะสันคนหลายหลายพี่น้อง
ครับ ครับผม
ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังจะทาสีเด้อค่ะเด้อนี่
กำลังสร้างเนาะ
มื้อนี้เบิกทรัพย์มาร่วมบุญค่ะ เบิกทรัพย์กับโอปอกับทีมงานน้องกับนิว
โอ้ สาธุครับ
ครับ
มาร่วมบุญไอ้ทาสี
ครับ
ขาดเจ้าภาพสีพี่น้อง แต่ว่าคันแตกสามตัว
อา
เอฟ ซี เอ้ยค่ะทาสีอย่าว่าแต่ทาสีเนาะก็สิได้หลายอย่างอยู่ แต่ว่าแอดไปสืบมาแล้วนะคะ เลขหลุดวงในวันนี้สามเจ็ดเก้า
หางเดียว
หางเดียว ตัดเลนนำเด้อค่ะ
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าถ้าแตกสามตัวก็สิบ่ได้ทาสีอยู่บ่เนาะ
อืม ครับ
ครับ
ค่ะก็ให้ เอฟ ซี ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะว่าสาธุผู้ขามีโชคมีลาภเนาะถ้าเกิดว่าดวงผูกกันหรือว่าเกิดเคยมาสร้างบุญร่วมกันน่ะ อาจจะได้มาทาสีองค์เจดีย์อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับ
กะเพิ่นได้โชคได้ลาภกันหลายผู้หลายคนเบิกทรัพย์กะอยากได้แนวทางไปฝากพี่น้องค่ะเทิงมาทำบุญนำมื้อนี้มาทำบุญร่วมทำบุญก็ร่วมบ่หลายเนาะค่ะค่ะโชคบ่หลายเดี๋ยวโชคหลายก็จั่งสิร่วมหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็ยังพอได้ทาสีได้ร่วมบุญเล็กๆน้อยๆก็เป็นบุญนะคะ นอกจากร่วมบุญก็สำคัญอยู่พี่น้องงวดวันที่สิบหกค่ะ มักนำเบิกทรัพย์บ่เบิกทรัพย์ได้เลขวงในเพิ่นมาค่ะสามเจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชม
อืม อื
หางเดียวเลยนะครับ
สามเจ็ด
ม
ผม
เก้าตัดเลนนำเด้อ
เฉพาะลูกศิษย์ใช่ไหมที่ได้เนี่ยครับ เบิกทรัพย์
วงในวงในค่ะ
โอ
เบิกท้รัพย์กะตะกี้ก็มาล่ำให้เพิ่นประจำพี่น้องค่ะ เป็นมีงานมีหยังก็มาซอยเพิ่นประจำ
หือ
ฮะ
โอ้ ศูนย์ห้าสี่กระซิบ
ฮะศูนย์
หือ
มาอีก
ห้าสี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าสี่อีกบาท
อ้าว
สี่
นี่
นั่นนั่น
<chuckles> อาจารย์
มาแล้วลง
อัน
อาจ
รถมาเลย
อันนี้เด็ดเลยแม่นบ่ค่ะ โอ้เห็นผู้ฮ้องมาแล้วพี่น้อง
ครับ
คนผู้นี้เพิ่นเคยออกกล้องแล้วเพิ่นบ่ออกโดน ให้เพิ่นปลดหนี้กันสองล้านสามล้านเด้อเพิ่นให้มาศูนย์ห้าสี่ป๊าดคือตรงกันแท้พี่น้อง
ครับ อืม
ครับ
โอ้
ตรง
เลขตรง
ศูนย์ห้า
กับที่ดวง
กันคัก
สี่
แท้
ครับ อันสามเจ็ดนี่ก็ตรงกับเลขปู่จันทร์
ศูนย์ห้าสี่ป๊าดโธ่พี่น้อง
ครับ
เอาละเด้อเลขตัวนี้พี่น้องดังขนาดป๊าดคักเนาะโอปอเนาะ
ครับ ศูนย์ห้าสี่ นะครับผมมีเพิ่มมานะครับ
อืม
เสียงกระซิบมาเลยนะครับผม
อันนี้ของปู่เกศแก้วเด้อค่ะ เด้อบ่แม่นเลขเบิกทรัพย์เด้อ
ศาลเก่าปู่เกศแก้วนะครับ
ศาลเก่าปู่เกศแก้วอะที่สถานธรรมอาจารย์ต้อม เมื่อกี้อันคุณพ่อเพิ่นตะโกนมาผู้เพิ่นปลดหนี้เป็นล้านสองล้าน
ครับ โอ
พ่อบ่ออ้กกล้องเนาะ
ครับ
<laughs> พ่อบ่ออกกล้องค่ะ
ปลด ปลดหนี้ได้เป็นล้าน
มี
คงจะจำกันได้นะครับผม
เออที่ดัง ๆ ที่เฮามาเฮ็ดแตะกี้ล่ะพี่น้อง
โอ้
เออ
เพิ่นให้มาศูนย์ห้าสี่
พ่อโส พ่อโสปลดหนี้ได้ อุ๊ย ดังหือ
อย่าปากอย่าปากเพิ่นบ่ให้บอกอือ
อืมกดนี่นะครับ
อือ
ปลดหนี้ สิบแปด ล้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ของอาจารย์
ครับ
อันนี้ของคุณพ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม ตะโกนมาเมื่อกี้
ค่ะ งวดที่แล้วหกหกเขาได้กันหลายอ่ะชัดบ่
ชัดครับผม
ครับชัดครับ
ได้ไปเห็นไป
โอ้ ชัดเจนครับ สาม
ตัดเลนได้เด้อพี่น้อง
สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดหก ได้ไหมเบิกทรัพย์
ค่ะ ฮะ
กลับให้เขาไหมครับ
เพิ่นว่าเอาจั่งซี้โลด
กลับ เอาตรง ๆ เลยเนาะ
อืม
อืม
เอา จะได้ชัดเจนครับผม
ค่ะ ชัดเจนนะคะ
เอา ถ้าใคร เอฟ ซี อยากกลับก็ได้ใช่ไหม
สิกลับอยู่บ่ มันสิหลายดิ
ไม่ หมายถึง เอฟ ซี นะ
เอฟ ซีอยากกลับก็ได้แต่
อืม
ครับ
ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นเจ็ดเก้าแหละ
อืม
เพิ่นเน้นเจ็ดเก้าเนาะ อาจารย์เนาะมัก
ครับ
คืออัน เลขตัวนี้ เพิ่นก็บอกเลยว่ามักค่ะ คือตอนนี้อาจารย์เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าคันมีหยังก็ติดต่อแอดมินได้เลยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
อืม ก็คือผ่านทางแอดมินนะครับผม
ก็
เพราะว่า
ค่ะ เพราะว่าอาจารย์ตอนนี้เพิ่นงานหลาย
ครับ
งานหลายแล้วก็เพิ่นเป็นพราหมณ์พร้อม บวงสรวงจั่งซี้แหม ตั้งศาลย้ายบ้านแล้วก็บวงสรวงตอนนี้เพิ่นก็บวงสรวงประจำอยู่วัดดงหนองตาลแล้วก็หลายๆหม้องไปทุกหม้องเลยค่ะ อาจารย์งานหลายหลายพี่น้องเบิกทรัพย์ก็เลยได้มาเว้าแทนเนาะค่ะ แต่ว่าแนวทางหั้นบ่แม่นของเบิกทรัพย์เด้อ เป็นของอาจารย์พี่น้อง แต่เพิ่นเว้าบ่ได้เพิ่นว่าอย่าปากแห้งเพิ่นว่า
อืม <chuckles>
เอาถ่ายคลิปค่ะ
ครับผม
ร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ
สามเจ็ดเก้าศูนย์ห้าสี่
จ้า
เจ็ดเก้า นะครับ หรือว่าใครจะไปกลับเป็น เจ็ดหก ก็แล้วแต่ดุลพินิจของ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะ ครับผม ถ้ากลับมันก็จะหลายตัวนะครับ
อืม จ้าว่าตามเพิ่นว่าค่ะพี่น้องแต่ว่าก็มีตัวถือใจอยู่ดอกอยู่ในนี้
ครับผม แต่ ศูนย์ห้าสี่ นี่คือของคุณพ่อที่เคยปลดหนี้ได้เป็นล้านใช่ไหมครับ?
ค่ะเป็นคุณพ่อที่เพิ่นให้เราแม่นๆแต่กี้นะที่เรามาเฮ็ด
แต่แกไม่ออกกล้องเนาะ
อือเพิ่นบ่ออกกล้องเพิ่นฮ้องใส่เลยว่าหั้นนี่เพิ่นย่างอ้อมไปทางสถานธรรม
เออ เออ
เพิ่นจะบ่ค่อยออกกล้องหรอกค่ะกับเพิ่นจะมักเขียนใส่ต้นไม้ไว้
ครับ
ค่ะมื้อนี้ได้มาตาม โอ้ยดีใจโชคดีแรงสิบ่มาซะบ่ล่ะ
ครับ
ศูนย์ห้าสี่กับสามเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าล่างนะคะ บนนำแน่ว่าซั่นค่ะเอาศาลปู่เกศแก้วนะคะ เป็นเลขปู่เกศแก้วค่ะ
ครับ ขอบคุณคร
ครั
บ ขอับคุณครับ
บ
เบิกทรัพย์ครับ